ขออนุญาตค่ะ เมื่อกี้จะถามแล้วมันถามไม่ทัน จะถามว่าเพราะอะไรทำไมเราจะต้องเอา ตู้คอนเทนเนอร์ไปขวางตรงวิภาวดีถนนวิภาวดีขาออกคะทำไมเราไม่ปล่อยให้เขาไปจัดกิจกรรมแล้วก็พอถึงเวลาเขากระจายตัวแทนที่จะมานั่งเปี้ยงป้างกันเปิ้งป้างกันทุกวันนี้ค่ะ
เปิดไมค์กูด้วย เปิดลงปล่อยลง
ไอ้คอนเทนเนอร์เนี่ยเดิมเนี่ยเขาตั้งไว้เพราะว่ามันจะมีการเคลื่อนตัวของมวลชนขนาดใหญ่ใช่ไหมถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มันก็ตั้งมาอย่างนั้นนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็บอกแล้วว่าให้เอาออก
หมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้าสื่อมวลชนไปวันนี้ก็คือตู้คอนเทนเนอร์ไปแล้วใช่ไหมคะท่าน
ไม่มีแล้ว
ค่ะ
ปลิวไปแล้ว
ค่ะดีไปแล้ว
แต่ว่า มันก็ต้องไปหากรรมวิธีอย่างอื่น
ค่ะ
นะ
เหมือนกลุ่ม
คือตอนนี้ค่ะท่าน การชุมนุมที่ผ่านมาสองสัปดาห์เนี่ย นักข่าวกำลังมองว่ามันเหมือนเทศกาล festival อะค่ะเรากำลังดูเทศกาลพลุดอกไม้เพลิงแล้วก็เทศกาลเด็กๆวิ่งเก็บวิ่งเก็บแก๊สน้ำตาค่ะท่าน เราจะมีปรับปรับวิธียังไงไหมคะ
ก็นี่ไง วันนี้ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเราปรับนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของม็อบแล้วมันเป็นเรื่องของไอ้อย่างที่พูดนะครับตอนนี้ปัญหาของเราคือเราดิวกับเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนที่วิ่งไปวิ่งมาหัวน็อตยิงเนี่ยตำรวจไม่รู้หรอกว่าผู้ใหญ่เด็ก
อืม
นะแล้วสถานการณ์แบบนั้นอย่างที่ผมผมบอกเนี่ยมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ต้องดูว่าเขาตั้งใจหรือเปล่า
ค่ะ
นะมันก็ต้องดูกันด้วยคือถ้าเรา ทำอะไรเนี่ยครับต้องคิดถึงเหตุและผลแล้วก็มันไม่ใช่ว่าดูแค่ช็อตเดียวนะมันต้องดูตั้งแต่ต้นว่ามันเกิดอะไรก่อนหน้านี้ มันเกิดอะไรก่อนหน้านี้ใครโดนอะไรมาบ้างเขามีการแจ้งวิทยุกันไหมว่าเฮ้ยไอ้ตรงนั้นกำลังยิงอยู่นะหนีไปตรงนู้นแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ
เอ่อในทางการข่าวมีบุคคลที่สามที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เป็นการไหมคะ
ไม่มีใครเป็นคนที่สามเราก็คนที่หนึ่งที่สองนี่แหละมีแค่แค่นี้แหละแต่ว่าทุกครั้งท่านก็เห็นนะจับเยาวชนเนี่ยมันก็มีทั้งลูกปิงปองมีทั้งอะไร
ค่ะ ค่ะ
มันมันมีการเจ็บได้หมดนะนะครับก็ก็บอกว่าเอาเป็นว่าเราเนี่ยนะปรับตัวทุกวัน นะครับเราก็ต้องดูแลความปลอดภัยทั้งคนของเรา ทั้งคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับเราด้วยประชาชนพี่น้องอะไรทั้งคนทั้งคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย นะครับ เราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆ
แสดงว่าวันนี้เด็กๆจะได้ไปถึงหน้าบ้านนายกใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะเราก็ มันจริงๆเนี่ยสถานที่ตรงนั้นน่ะท่านก็ทราบ เป็นหน่วยหน่วยงาน เป็นหน่วยงานนะครับเราไม่ได้รักษาความปลอดภัยให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ท่านต้องต้องต้องไปดูก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ
ท่านคะในกรณีที่ท่านพูดบอกว่าได้มีการดำเนินการจับกุมคนที่อยู่เบื้องหลังอะค่ะเหตุการณ์นี้แน่นอนแหละเด็กๆเขาไม่มีปัญญาไปซื้อ ของที่มันมีต้องใช้อยู่ทุกวันอ่ะ ตอนนี้อยากรู้ว่าไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังอะค่ะ เราดำเนินการจับกุมไปแล้วกี่คน และมันคือกลุ่มไหนคะ
เดี๋ยวรายละเอียดในฝ่ายสอบสวนเขามีอยู่แล้วนะครับเขามีอยู่แล้วจริงๆเขาก็แถลงทุกวัน นะแต่สมมุติว่า เราจะบอกว่าไอ้คนนี้เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังจริงๆก็มันก็คงไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะก็ว่าไปตามพยานหลักฐาน
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วอย่างจับเด็กแล้วมีเรียกผู้ปกครองอะไรมาคุยคุยผู้ปกครองอะไรบ้างไหมครับ
อ่า ค่ะ
มีครับต้องมีเมื่อกี้ก็ได้คุยกับฝ่ายสอบสวนอยู่ว่า ผู้ปกครองเนี่ย เอ่อจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง นะในเรื่องอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราก็เข้าใจนะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้มีใครอยากให้ลูกมาอย่างนี้หรอกผมเชื่อนะผมเชื่ออย่างนั้นตอนนี้เราพยายามจะ หาที่มาที่ไปจังจังหวัดที่อยู่ติดกรุงเทพเนี่ยผมไม่บอกจังหวัดไหนเนี่ย มาเยอะมาก นะซึ่งตอนนี้ทางพื้นที่เนี่ยเขาพยายามเข้าไปพบปะพูดคุยอยู่
มีข้อกฎหมายที่จะแจ้งข้อกล่าวหาผู้ปกครองได้ไหมครับปล่อยให้เด็กออกมาอย่างนี้
มันก็มีนะครับแต่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ยนะ มันต้องเริ่มด้วยการทำความเข้าใจกันก่อน เราไม่ได้คิดว่าจะไปอะไรกับใคร เว้นแต่ว่ามันมัน มีเจตนาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องใช้กฎหมายบังคับ
ครับ
นะครับโอเคนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ